ไหนช่วยดู
อุ้ยอุ้ยนี่นี่
นี่โอ้ตาเห็นละเห็นละโอเคโอเคอ่าอ่าโอเค
อ่านี่นี่
อันนี้โอเคพอดพอดโอ้ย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 
เดี๋ยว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  พอเออหยุดหยุด
มีคลิปคลิปหนึ่งครับที่บนโลกโซเชียลเนอะเป็นคลิปที่แบบว่าขนลุกคนโซเชียลเนี่ยเขาฮือฮากันบอกว่ามีคลิปแบบถ่ายติดวิญญาณดูแล้วจะขนหัวลุกเลยเพราะว่ามีแม่ค้าคนหนึ่งเขา LIVE สด
LIVE สดขายของอยู่ครับ
ขายของขายของอยู่กลางสวนเขาบอกว่าระหว่างที่เขา LIVE สดทำนู่นทำนู่นขายครีมขายเคิร์มอยู่นะครับลูกเพจเนี่ยสังเกตไปเห็นข้างหลังเห็นแวบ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 เหมือนคนเดินตัดผ่านแต่ว่าแม่ค้าคนนี้เขาบอกว่าเขาอยู่คนเดียวมีใครเห็นอะไรในคลิปนี้ไหมลูกค้าบอกเห็นคนเดินผ่านทั้งทั้งที่เราเนี่ยอยู่คนเดียวคราวนี้อมรินทร์ทีวีเขาก็ทำด้วยขอฟังอมรินทร์ทีวีเขาพูดนิดนึง
ลูกเป็ดเขาเห็น ครับ
เหตุการณ์ที่แม่ค้าออนไลน์หลายคนไม่เคยเจอไลฟ์ขายของก็ปกติครับแต่ว่าแม่ค้าท่านนี้ไลฟ์ขายของอยู่ดีๆผีเดินผ่านไอ้คำว่าผีเดินผ่านเนี่ยแม่ค้าพูดเองแม่ค้าทำเองทำภาพเองแม่ค้ายืนกรานฮะว่างานนี้อยู่คนเดียวไลฟ์คนเดียวขายคนเดียวเพียวๆไม่มีคนอื่นใดครับ คุณนวพร ใครนะคนเนี้ยคือคุณนวพรเป็นแม่ค้าออนไลน์ขายของขายครีมขายอะไรอยู่ดีๆทาไปทามาทาเสร็จก็ล้างล้างเสร็จก็โบ๊ะต่อไปปรากฏว่าลูกค้าส่วนใหญ่ก็เห็นหน้าแม่ค้าแต่เริ่มมีลูกค้าบางส่วนที่มองทะลุหน้าแม่ค้าทะลุหูแม่ค้าไปข้างหลังเพราะอะไรเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่ข้างหลังก็เลยถามพี่พี่แม่ค้าใครเดินเฉินขนของอยู่ข้างหลังแม่ค้าหันไปมองหันไปมองยืนกรานว่างานนี้แม่ค้าไลฟ์ขายของกลางสวนมะม่วง
ในข่าวเนี่ยเขาบอกว่าเขาไลฟ์คนเดียวเลยด้านหลังบอกไม่มีแน่นอนปอนผมขอลดเสียงได้ไหมเดี๋ยวปอนลองลองดูไปกับผมนะจากคลิปเนี่ยจากไลฟ์ไลฟ์เนี่ยเขาบอกลูกเพจเนี่ยที่ดูไลฟ์อยู่เขาเห็นอะไรตัดข้างหลัง โอเคไหนปอนดูไปพร้อมพี่นะ
อ่ะ
อ่าไหนช่วยดู
อุ้ยอุ้ยนี่
นี่โอ้ตาเห็นละเห็นละโอเคโอเคอ่าอ่าโอเคขอย้อนกลับไปทีนึง
อุ้ยเดินเดินเป็นตัวนะเมื่อกี้
อ่าโอเคโอเคอ่ะยัง
อ่านี่นี่
อันนี้โอเคพอดพอดโอ้ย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พอเออหยุดหยุด
เอาเท่าที่เห็นนะเหมือนก้าวคนขาเป็นอย่างเงี้ยขย่งขย่งเนี่ย
นี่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  ครับ
ก้าวกระโดดอ่ะ
อืมอืม
ใช่ป่ะมีก้านก้านอะไรใช่ไหม
ครับ
ก็มีอะไรบางอย่างเหมือนแบบ
เดินผ่านตัดหลังไป
เดินผ่านอย่างเงี้ยเดินผ่านแบบกระโดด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 อ่าโอเคโอเคอ่ะ
ครับอ่า โดดใช่ใช่ใช่ ไม่ได้เดินปกตินะ
อันนี้คือบนโลกโซเชียลเขาว่าเป็นยังไงเห็นข้างหลังเนี่ย
เขาสันนิษฐานกันนะพี่เพราะว่าด้านหลังอ่ะมันเป็นป่ากล้วยใช่ไหมพี่อ่าอาจจะมีความเป็นไปได้ว่าเด็กอาจจะเล่นเป็นก้านกล้วยหรือเปล่า
อ่า อ่า เป็นเหมือนแบบคนใส่ชุดนุ่งกระเบน
จะจุนุ่งจงกระเบนอะไรอย่างนี้อ่าใช่ใช่
อ่าแล้วแล้วขี่ม้าก้านกล้วย
กล้วยใช่ครับ
อ่าขอเพลงมาดูดิ
คุณอาจจะเห็นเป็นนุ่งโจงกระเบนแดงแต่บางคนเห็น นี่สวนอะไรนะ
สวนกล้วย
กล้วย
แต่บางคนเห็นเป็นเหมือนเด็กหรือผู้ใหญ่กำลังขี่ม้าก้านกล้วย
เฮ้ยเดี๋ยวนะคุณพอคุณพูดปั๊บดิฉันเห็นเลยแล้วเขาไม่ได้เดินด้วย
ใช่
ทีมงานภาพเต็มดิ เขากระโดดแบบยงยง
กระโดดเล่นอ่ะรู้จักม้าก้านกล้วย
ยงกระดึงกระดึง
เออ
แล้วมันมีลักษณะของทรงไอหัวม้าที่มันเป็นก้านกล้วยอ่ะ
ถูกฮะ
เออ
ใช่ป่ะ
คือชาวเน็ตซูมตาแตกเอาไม่ซื้อของเหรอพี่ใจกูไม่ซื้อแล้วกูจะดูผี
โอ้
โอ้
นี่ไง
ดูยังไง
ตายละ
นี่ไงเห็นไหมเห็นไหม
ซูมเหมือนไหม
เหมือน
มันมันใช่เลยอ่ะ
อ่า
กระโดดไปนะพี่
มันคือคนเล่นม้าก้านกล้วย
อ่า
เสื้อไม่ใส่จริงด้วยอ่ะ
คือคือเขาไม่ใช่เดินถูกไหม
ไม่ได้
ไม่ใช
เขาเหมือนเล่น่ม้าก้านกล้วยกระโดดดองแยงยองแยงยองแยง
เดิน กระโดด ใช่ใช่
เล่นคนเดียวแล้ว
อ๋อเป็น feel
อ๋อนี่
ปรากฏว่าพอซูมเข้าไปเพิ่มแสงเข้าไปโอ้โห
อย่างนี้เป็น feel อย่างนี้
โอ้
แล้วเขาไม่ใส่กางเกงเหมือนเรา
ย แล้วภาพที่เอามาประกอบมันใช่อ่ะคุณ
อารมณ์เดียว
อ่ะพอสโอเคเรื่องนี้อันนี้เขาเป็นภาพตัวอย่างนี่อ๋อนี่
โอ้นี่เขาทำทำภาพมาให้ดูเลยนะ
อันนี้คือภาพนี้เขาทำซูมมาให้ละ
ใช่ครับ
อ่ะปอนคล้ายๆกับอะไรปอนพูดมาดิ
อันนี้ผมเดานะถ้าเปรียบเทียบภาพใกล้ใกล้ใกล้เคียงกันเลยนะพี่เหมือนหัวหัวจากก้านกล้วยอ่ะ
อืม หัวม้า
หัวม้าใช่ใช่หัวม้า
อ่า แล้วไงอีก
ยาวมา
อ่า
ตรงนี้น่าจะเป็นหัวคนเห็นไหมหัวคนแล้วก็ถอดเสื้อลงมาเห็นไหม
อ่า ถอดเสื้อ อ่า
อ่าเหมือนจับอยู่
อ่าแล้วนี่อะไร
อ่าตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นจงกระเบนเพราะผมดูจากสีอ่ะมันต่างกันผมคิดว่าเขาน่าจะใส่กางเกงหรือจงกระเบนนั่นแหละอ่าแล้วก็กระโดดไปเหย่งๆไป
อ่า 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 แปลกดีนะ
เออมีความแปลกนะ
แปลกดีนะถ้าเปรียบเทียบกับรูปเนี้ย
ใช่ครับคือเหมือนเลยนะ
อ่าเปรียบเทียบรูปเนี้ยแล้วก็ถ้าน้องแม่ค้าคนนี้เขาบอกว่าเขาอยู่คนเดียวแล้วด้านหลังไม่มีใครเลยก็ขนลุกดีแปลกดีแปลกดีครับโอเคสำหรับผมนะก็ขนลุกแปลกดีแปลกดีถ้าคลิปนี้ไม่ถูกตัดต่อก็ถือว่าเป็นคลิปที่เอ๊ะ
ครับ ใช่ครับ เอ๊ะเลย
แล้วก็น่าสนใจแล้วก็ขนลุกก็ยังไงก็เตือนแล้วกันอันนี้เรื่องเรื่องเนี้ยพ่อค้าแม่ค้าไป LIVE สดกลางค่ำกลางคืนหนึ่งเลยผีสางเนี่ยโอเคไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่กลัวคนมากกว่ายังไงระวังอันตรายอันตรายด้วยแต่ชื่นชมชาวเน็ตนะเขาก็ช่วยกันดูนะครับแล้วก็เป็นห่วงนะโอเคฝากดูแลกันด้วยทั้งคนขายทั้งคนซื้อแล้วก็ไม่เชื่ออย่าลบหลู่คลิปคลิปนี้ย้ำอีกทีนึงเรา
ใช่ครับ อ่ะช่วยกันดูใช่ครับอืม อ่ะ
อยากให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับไม่ได้ฟันธงนะครับว่าด้านหลังเนี่ยเป็นวิญญาณเป็นผีอะไรหรือเปล่านะครับแค่เอาให้ดูว่าเออแบบนี้ก็มีด้วยนะโอเคอ่ะแม่ค้าน้องคนนี้จุดธูปเลย
วิจารณญาณในการรับชมใช่ครับ ครับ นี่ก็มีด้วยอืม จุดธูปขอเข้ามาเลยอ่ะดูดูแล้วดูตอนหลัง
ไหนขอดูหน่อย ขอดูหน่อย
สวนกล้วยอ่ะ
สุดท้ายต้องไปจุดธูป
โอ
จุดธูปปะเฮ้ยแต่แกก็ใจเด็ดจริงๆนะแกก็
้ ค่ะ
LIVE ไม่หยุดเลยอะปักธูปเสร็จแล้วแกก็ขายของต่อ
โอ
The show must go on ของแท้จริงๆสำหรับคุณนวพรแม่ค้าออนไลน์
้
อ่าโอเค
คนนี้ฮะ
เขาขายอะไรเดี๋ยวจะตาม
อืม
ก็บอกเลยเป็นแม่ค้าที่สู้ชีวิตมากๆนะขายต่อจุดธูปแล้วก็ขอขมาแล้วก็ต่อสู้ต่อ
ครับ ครับเขาเรียกว่ากลัวผีไม่กลัวเท่าไหร่กลัวไม่มีกินมากกว่า
อ่า กลัวอดมากกว่านะโอเคนี่ยกนิ้วให้นะครับยกนิ้วให้แม่ค้าคนนี้นะขออนุญาตใช้ภาพจากอมรินทร์ทีวีแล้วก็ภาพจาก
ครับ ครับ
TikTok น้องคนนี้ด้วยนะครับแล้วก็เราเนี่ยบ้านเราไลฟ์กันบ่อยๆตอนค่ำกลางคืนระวังเถอะบ้านเราเนี่ยถ้ามีคนมากระโดดเหยงๆเหยงๆอย่างเนี้ยบอกเลยไม่มีตัดต่อ
ใช่ครับ ครับ ครับ
ผีชัวร์ผีชัวร์ฮะโอเคทิ้งท้ายไปดูกันแล้วกันนะครับว่าหลังน้องแม่ค้าคนนี้นะครับชัดๆนิดนึงว่าเป็นอะไรกันแน่นะครับดูเอาเอง
นี่ครับ ครับ